สวัสดีค่ะ พ้อกับหยกสาวบ้านทุ่งอีกแล้วนะคะ มื้อนี้หยกสาวบ้านทุ่งพามาเฮ็ดผัดวุ้นเส้น เมนูง่ายๆ ค่ะ เครื่องปรุงเฮาก็บ่มีอิหยังหลายดอกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มีวุ้นเส้น มีหมูสับ มีน้ำปลา มีซีอิ๊วขาว มีน้ำตาล มีรสดี แล้วก็ผักก็สิมีต้นหอมกับกะหล่ำแค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็ไข่สองหน่วยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเฮ็ดนำกันเลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปเจียวเลยค่ะ โอเคค่ะ เจียวแต่พอไข่สุกก็พอนะคะ ตักใส่จานพักไว้ค่ะ หลังจากนั้นก็กระเทียมไปเจียวต่อเลยค่ะ ตามด้วยหมูสับค่ะ หมูเฮาสุกได้แล้วนะคะพี่น้อง น้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลค่ะ รสดีค่ะ ใส่ลงไปผัดเลยนะคะ คลุกเคล้าใส่กันเลยค่ะ กับเครื่องปรุงเฮา กับหมูสับที่เฮารวนไว้แล้วนะคะ หลังจากหั่นเติมน้ำค่ะ เติมน้ำกะปริมาณเอานะคะ น้ำเฮาเดือดแล้วนะคะพี่น้อง เฮาก็ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ เส้นเฮาสุกได้ที่แล้วนะคะ ใส่กะหล่ำลงไปเลยค่ะ ผัดกะหล่ำ พอกะหล่ำยุบๆ เนาะพี่น้อง นี่ค่ะ พอกะหล่ำเขาสลดแหน่จักหน่อยๆ หนึ่ง ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ผัดวุ้นเส้นของเฮาก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ มาเด้อค่ะ มาแซ่บนำกันเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผัดวุ้นเส้นแบบง่ายๆ นะคะ ค่ะ เฮ็ดง่ายๆ เลยค่ะพี่น้อง กินง่ายๆ มาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ ผัดวุ้นเส้น ไข่เจียวที่เฮาเจียวไว้นะคะพี่น้อง โรยหน้านี่ค่ะ เป็น มาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ ผัดวุ้นเส้นค่ะ ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง คำแรกค่ะ แซ่บ ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง ผัดแล้วใหม่ๆ ฮ้อนๆ เลยนะคะ มาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง ฮ้อนๆ เลยค่ะ มาเด้อค่ะ ผัดวุ้นเส้นแซ่บๆ นำกันค่ะ แซ่บ เอาละค่ะพี่น้อง หมดแล้วค่ะ คลิปนี้หยกสาวบ้านทุ่งก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะพี่น้อง เป็นกำลังอกกำลังใจให้หยกสาวบ้านทุ่งนำแน่เด้อค่ะ คันชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ให้หยกสาวบ้านทุ่งนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ